ขอบคุณพี่ๆวิดาทุกคนเลยนะคะที่ให้เกียรติมา
คนจับได้บอกว่าซื้อที่นอนเบสเวย์เพิ่มเลย
momaxa สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง ครั้งนี้โมมาร่วมกิจกรรม งาน meeting Vidalido Colorful Party เรามาถึงกันแต่เช้า ก็รีบกางเต็นท์กันเลยค่ะ สถานที่จัดงานนี้ก็อยู่ไม่ไกลค่ะ Bambusa Camp จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เรากางเต็นท์เสร็จ ก็มาเจอบูธอาหารที่ทีม staff เตรียมไว้บริการ เป็นเมนูง่ายๆ ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง วัตถุดิบพร้อม แต่ต้องบริการตัวเองนะคะ ระหว่างนั้นสมาชิกชาวแคมป์ที่เข้าร่วมงาน ก็ทยอยเดินทางมาถึงกันค่ะ และเลือกจับจองพื้นที่กางเต็นท์กันเรียบร้อย
บรรยากาศชิลๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอเวทีกำลังเซ็ต ระบบไมค์อยู่อาจจะไม่ค่อยเสียงดังนะคะ
ไม่นานนักก็ถึงเวลาที่บูธต่างๆ ก็เตรียมพร้อมแล้ว บริเวณลานกิจกรรม ด้านหน้าทางเข้า ทุกคนจะเห็นซุ้มถ่ายภาพ สีสันสวยงามค่ะ ด้านในงานจะมีบูธต่างๆ เช่น ร้านขายอาหาร เครื่องดื่ม และบูธเกม สำหรับทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้รับบัตรสำหรับเล่นเกม มีหลายเกมเลยค่ะ
สมาชิกเริ่มมากันแล้วนะคะ เรารวมตัวถ่ายรูปกันที่ด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ
จากนั้นเป็นการแข่งขันมาสเตอร์เชฟ ได้แสดงฝีมือแข่งขันทำอาหารกันค่ะ
สำหรับเมนูต้มวันนี้ที่ผมเลือกมานะคะ คือเมนูพื้นๆบ้านๆสำหรับเมนูชาวแคมป์นะคะ
จากนั้นมีแข่งกีฬาสีด้วย
ถ้าพร้อมแล้ว 1 2
ช่วงเย็นเรามารวมตัวสังสรรค์พร้อมกับฟังดนตรีสดที่ลานกิจกรรม สลับกับแจกของรางวัลจากสปอนเซอร์มากมาย บรรยากาศงานสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ งาน Vidalido Colorful Party เป็นอีกงานที่สนุกมากๆ โมชอบบรรยากาศที่สนุกสนาน เพื่อนฝูงครอบครัว พ่อแม่ลูกมากางเต็นท์ทำกิจกรรมกัน เป็นภาพที่อบอุ่นและสนุกสนาน เป็นอีกงาน meeting หนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ครั้งต่อไปพวกเราจะไปแคมป์กันที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย